สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮียทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ วันนี้คืนวันจันทร์ Monday Night ยังมีศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันครับ ต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ ไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมา สอง นัดฤดูกาลที่แล้วนะครับ เป็นทางด้านเบอร์ลี่ทำผลงานได้ดีกว่านะ เล่นในถิ่นเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ บุกไปเยือนเอเวอร์ตันเอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูฟอร์มของเอเวอร์ตันกันบ้างครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ มีแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องนะ ส่วนในลีกครับ สาม นัดที่ผ่านมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับ เอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน สาม ประตูต่อหนึ่ง บุกเสมอลีด สอง ประตูต่อสอง แล้วก็บุกไปเอาชนะไบรตัน สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ยังมีชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในเกมคาราบาวครับนะครับ ได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะ ส่วนทางด้านเบิร์นลี่นะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการ ถือว่าไม่ดีนะ แพ้ถึง สาม ครับ เสมอ สอง มีแพ้คาร์ดิฟนะครับ ในเกมอุ่นเครื่อง ศูนย์สอง ในลีกนะครับพรีเมียร์ลีกแพ้ไบรตัน หนึ่งสอง นะครับ แพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ นัดล่าสุดเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับลีดยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนในเกมคาราบาวครับก็เสมอกับนิวคาสเซิล ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ไปเอาชนะในช่วงยิงจุดโทษนะ สี่ ประตูต่อสามครับ มาดูรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันบ้างนะครับ ดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับ เอเวอร์ตันครับ ของกุนซือราฟาเอลเบนิเตสก็ยังจะใช้ชุดเดิมนะครับ ที่ทำผลงานได้ดีนะ ก็ผู้รักษาประตูครับ นี่ครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ส่วนแผง back four ครับ ใช้ชมัตโคเมนนะครับ ยืนด้านขวา ด้านซ้ายก็เป็นลูก้าดีน คู่เซนเตอร์ก็เป็นเมสันโฮเกต จับคู่กับไมเคิลคีนนะครับ ส่วนด้านกลางครับ ใช้อารันนะครับ จับคู่กับอดูไลดูคูเล่นะครับ ด้านซ้ายเป็นเดมาไลเกนะครับ ที่นัดที่แล้วยิงได้ด้วยนะ ด้านขวาเป็นแอนดรอสทาสันนะครับ หน้าต่ำใช้ริชาริสัน ส่วนหน้าเป้าใช้โดมินิกไคเวิร์ดเลวินครับ ส่วนทางด้านเบอร์ลี่นะครับ ของกุนซือชอนไดก็ปีนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ ผู้เล่นเป็นหน้าเดิมๆจากฤดูกาลที่แล้วนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นนิกโป๊ปครับ แผงหลัง สี่ คนครับ ด้านซ้ายชาลีเทเลอร์ ผู้กลางครับใช้เบนมีกับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับ ส่วนด้านขวาใช้แม็กทิวรอตันนะครับ ด้านกลางครับใช้จอร์จบราวน์ฮิลยืนคู่กลางคู่กับแอสตรีเวสต์วูดนะครับ ด้านซ้ายเป็นเดไวท์แม็กนิลนะครับ ด้านขวาเป็นโยฮันกูดมุนสันนะครับ คู่หน้าใช้แอสตรีบานจับคู่กับคริสวูดนะครับ วันนี้ เล่นที่บ้านของเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันยังดูดีกว่านะนะครับเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆนะครับผลงานดีกว่าชัดเจนนะครับตัวผู้เล่นก็ดูเหนือกว่านะครับกุนซือก็เหนือกว่านะครับราฟาเอลเบนิเตสนะประสบการณ์การคว้าแชมป์นะครับรวมไปถึงการแก้เกมเนี่ยดีกว่าชอนไดแน่นอนครับวันนี้เล่นในบ้านครับเอเวอร์ตันไม่น่าพลาดครับจัดไปเน้นๆครับวันนี้ที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับเอเวอร์ตันจะเอาชนะเบิร์นลี่ได้แบบสบายๆครับฝากไว้หนึ่งตัวเน้นๆที่เอเวอร์ตันครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้ลุ้นเชียร์บอลคืนนี้กันให้สนุกโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ